สนับสนุนโดยแอนลีน
ทุกวันนี้
ค่ะ
บีก็แต่งเข้าไปเป็นสะใภ้ใหม่ของบ้าน
ใช่ค่ะ
หลังมหึมา หลังนี้
<laughs>
ทำตัวยังไงตอนเข้าไปใหม่ๆเนี่ยปรับ
ปรับตัวยังไงอ่ะ
ตัวยังไง
ตอนเข้าไปตอนแรกอาจจะรู้สึกแปลกที่มากกว่าเพราะว่าบ้านเรา อยู่ก็คือบีไม่เคยย้ายออกจากที่บ้านเลยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่มาตลอดเลยช่วงแรกๆก็อาจจะมีคิดถึงที่บ้าน feel แบบคิดถึงคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีแบบแอบแบบว่านอยๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอบีย้ายเข้าไปอยู่ที่ครอบครัวพี่กรณ์นะคะก็คือคุณพ่อคุณแม่พี่กรณ์ก็ เอ็นดูแล้วก็หมายถึงว่าให้อิสระในการใช้ชีวิตเต็มที่ค่ะหมายถึงว่า ไม่มีแบบว่า ต้องตื่นกี่โมงต้องกลับกี่โมงไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีข้อบังคับอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่ต้องทำกับข้าวเลี้ยง
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
คุณแม่สาม
ไม่ต้องเลยค่ะคือวันแรกที่บีเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็คือแบบ
ี
เหมือนให้รับได้รับการต้อนรับแล้วคุณพ่อก็บอกว่าเออที่บ้านเราสบายๆนะไม่จำเป็นต้องทานข้าวพร้อมกันอยากทานตอนไหนก็แล้วแต่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้ที่บีย้ายเข้าไปอยู่ที่บ้านพี่กรณ์นะคะก็คือคุณพ่อก็ให้การเอ็นดูแล้วส่วนถ้ามีบางวันวันไหนที่แบบเหงาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเข้าไปคุยเล่นกับคุณแม่เพราะว่าส่วนใหญ่คุณแม่
อ๋อ
มีแต่ลูกชายทั้งหมดเลย6คน
อ๋อ
ใช่ค่ะเราก็เข้าไปคุยเล่นพาหลานเข้าไปคุยเล่นกับคุณแม่ค่ะ
คุณกรณ์นี่เป็นคน
คนที่4ค่ะ
ที่สี่อ๋อเพราะฉะนั้นเราก็เป็น
ค่ะ
สะใภ้ที่สี่
ลูกชาย 6คน
ลูกชาย6คนค่ะใช่รอลูกสาวแต่ว่าไม่ได้ลูกชายได้ลูกชาย6 คน
คือหมายถึงว่าคนแรกเป็นลูกชายคนที่สองเป็นลูกชายก็คือเหมือน ตอนแรกตั้งใจว่าอ๋อจะมีไปจนกว่าจะมีลูกสาวแต่สุดท้ายคนที่6ก็ยังเป็นลูกชาย
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
แล้วคุณแม่คลอดเองทั้งหมด6 คน
คนหกคน
<laughs>
ในที่สุดเขาบอกโอ้พอแล้วล่ะ มันเหนื่อยนะ
ทั้ง6นี้แต่งไปหมดยังคะ
ยังค่ะ
ไม่อันนี้ไม่ได้ถามเผื่อตัวเอง
เอา เลย
<laughs>
แหมก็เราพูดตั้งแต่ต้นว่า
โอ้
เออ
เราไม่ได้ให้บีมาหาคู่ให้ใครในรายการ
ไม่ได้ ถามเผื่อคนที่ฟังอยู่
อาจารย์
<chuckles>
แต่งไปหมดยังคะ6คน
ยังค่ะแต่งไปแค่3คนค่ะเหลืออีก3คนค่ะ
อย่าง โอ้เยอะอยู่
โอ้ย เยอะ
เออ <laughs>
<laughs>
คนที่อายุประมาณสัก30 40เนี่ยยัง
อา
พอมีไหม
มีไหม 20แบบ30ต้นๆอะไร
30 ต้นๆ
มองไว้เผื่อน้องสาว
น่าจะแบบเกือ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 บ4 3 3ปลายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนเล็กสุดอายุเท่าไหร่คะพี่บี
เออไม่แน่ใจอะน่าจะประมาณเลข4หรือเปล่า4ต้นๆหรือเปล่าค่ะ
น้องสาวยังว่าง
จ้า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 
อา น้องสาวยังว่างใช่ไหม
<laughs>
<laughs>
เอาละเอาก็ไปคุยกันหลังไมค์กันแล้วกันนะเรื่องนี้เนาะโอเค
เนาะ
ได้ๆเดี๋ยวติดต่อกันหลังไมค์นะ
นี่
<laughs> เออ ก็เป็นสะใภ้เป็นที่รักของคุณพ่อคุณแม่สามีเป็นอย่างมากว่างั้นเถอะ
คือ ค่ะก็คือได้รับการเอ็นดูด้วยค่ะไม่ใช่บีคนเดียวนะคะแต่ว่าสะใภ้ท่านอื่นๆก็ได้รับการเอ็นดูจากคุณพ่อคุณแม่ในครอบครัวเหมือนกันค่ะ
อืม พ่อคุณแม่
โอ้ดีจังเลยความรักยาวนานจนมาวันนี้กี่ปีแล้วคะพี่บีตั้งแต่คบแล้วก็แต่ง
อืม
เราเจอพี่กรณ์ปี 2010 ใช่ไหมคะ นี่ก็ 2020
4
สี่
44 ปีค่ะ
14 ปี
ค่ะ
10 กว่าปีได้ข่าวว่าแรกๆพี่บีก็มีหน่อยเพราะด้วยความว่าคุณสามีทำงานหนัก
ใช่ ไม่ค่อยมีเวลาด้วยอะค่ะ คือสมัยวัยรุ่น <chuckles> อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เจอรุ่นราวคราวเดียวกันใช่ไหมคะ
อืม
เสร็จแล้วคราวนี้ พอเรามาเจอคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า แล้วเขามีภาระหน้าที่ที่สำคัญกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบงานเขาเป็นยังไงแล้วเขาแบบเหนื่อยจากงานแล้วเขาก็อยากจะพักผ่อนบ้างหรืออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็เป็นเรื่องปกติอะเนาะ
ใช่ค่ะ
คนทำงานนะครับแล้วโดยเฉพาะมีธุรกิจใหญ่โตแบบนั้นเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คงจะต้องมีความเครียดไม่มากก็น้อย
แต่ตอนเราเป็นวัยรุ่นคุณอาเราก็อยากแบบ
<laughs>
อยากกินข้าวแต่อยากโทรคุยอยากได้ยินเสียง
อยากโทรคุยอยากอยู่ด้วยตลอดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ทั้งที่เพิ่งโทรไปเมื่อ5 นาทีที่แล้ว
เอาเลยเอาเลยเหรอ
แต่ก็จะต้องอยากได้ยินอีก
<chuckles>
เป็นไหมพี่บี
ก็แรกๆก็เป็นนะคะ
เอาจริงเหรอ
เนี่ย
อ๋อนี่เหมือนกันเลยเหรอสองคนเนี่ยเหมือนกันเลยเหรอ
หมายถึงว่า ผู้หญิงอะเนาะแต่ว่าก็จะถามว่าแบบแบบเราว่างเจอกันช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยคือจะจัดสรรเวลาให้แบบมาเจอกันเขาก็พยายามจัดสรรเวลา
คุย อืม ใช่ไหม
เราก็พยายามจัดสรรเวลาของเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะคือเราก็ต้องเข้าใจด้วย เราก็ต้องมีความเข้าใจมากๆคือเคยพูดตลอดอะไรอย่างเงี้ยเคยเจอน้องแพทแล้วก็คือแบบสมมติถ้ามีปัญหาอะไรคือหมายถึงว่าเรื่องเล็กก็คือเรื่องเล็กเราไม่ทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่อะค่ะนึกออกไหมคะเวลามีอะไรเราก็คือให้จัดการกับอารมณ์และความรู้สึกตัวเองให้ได้มากที่สุดก่อนที่เราจะไปสร้างปัญหาหรือแบบ
อืม ทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่
ทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่อะค่ะ
แปลว่าตั้งแต่ที่แต่งงานกันมา5 ปี6 ปีเนี่ยไม่ได้มีการทะเลาะกันเรื่องใหญ่ๆเลย
ใช่ค่ะคือ
อืมเออเออ
หมายถึงว่าเราก็จะมีทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆตามภาษาบางทีผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ด้วยกันเนาะ
อืมลิ้นกับฟัน
พูดเข้าหูบ้างไม่เข้าหูบ้างบางทีเราก็เงียบใส่บ้างเขาก็เงียบใส่เราบ้างแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ
อืม อื ม
ก็คือใช้เวลาให้จัดการกับอารมณ์ตัวเองกับทั้งสองคนให้ได้เร็วที่สุด
อื
แล้วค่อยให้แบบโอเคถ้าสมมติมีนิดนึงแล้วก็โกรธกับคุณอาอย่างเงี้ยแล้วคือเดี๋ยวเขามาคุยด้วยก็อ่ะก็คุยคุยไปก่อน <chuckles>
ม อ๋อแต่ไม่ใช่จะแบบ
เออไม่ค่ะ
อืมอืม
อันนี้
ไม่แต่ว่าไม่ใช่ว่าเวลาเรามีปัญหาอะไรในใจแล้วเราจะไม่พูดหรือเราจะไม่เคลียร์หรือเราไม่อะไรเวลาที่มันมีอะไรแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เลยจริงๆก็ต้องคุยกัน
อ้อ อืม
เราก็ต้องเด็ดขาดว่าเออต้องคุยกันคุณต้องปรับฉันต้องปรับนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่คุยกัน3 วัน7 วันอะไรนี้
อ๋อไม่มีค่ะไม่มี <chuckles>
ไม่มีแน่นอน อืมไม่มีแน่นอนนะ
ไม่มีเพราะว่าเราเป็นครอบครัวแล้วด้วยเสร็จแล้วคราวเนี้ยพอเรายิ่งมีลูกอะค่ะ
อืม
เนอะ
เราก็เลยยิ่งแบบเหมือนแบบ
อืม
เราก็เลยต้องใช้เวลาอยู่กับลูกด้วย <laughs>
โอ้ยหล่อมาก โอ้ยหล่อม
เออ
ค่ะชื่อน้องวินเซนต์ค่ะตอนนี้
าก
แล้วเซ
ประมาณ 2ขวบกับ3เดือนนะคะเดือนนี้
โอ้โหกำลังน่าหลงไหลเลย
หล่อมาก
กำลังช่างพูดช่างจาเลยค่ะคือคุณพ่อนี่คือพอเวลากลับจากที่ทำงานปุ๊บนะคะคุณพ่อก็จะแบบ ไม่คุยงานไม่ดูมือถือแล้วก็เวลาทั้งหมดคือเลี้ยงดูวินเซนต์อย่างเดียวเลยคือหากิจกรรมให้ลูกเล่น
น่ารักเลย
โอ้
รู้ว่าลูกชอบไดโนเสาร์ก็ไปหาซื้อชุดไดโนเสาร์ให้แต่งตัวชุดไดโนเสาร์ลงไปเพื่อลงไปเล่นกับลูกแล้วให้ลูกเซอร์ไพรส์ดีใจ
โอ
โอ้
ใช่ค่ะหรือแบบอ่านหนังสือนิทานให้ฟังหรือพาเข้านอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม โอ้ยตายตาย
เออน้องวินเซนต์นี่คือแบบ
น่ารักมาก
อือฮึ
ก็คือจะอ้อนทั้งคุณพ่อคุณแม่คือบางทีตื่นมาอย่างวันเนี้ยตื่นมา มามี ป๊าป๊าเขาลงไปอาบน้ำก่อนไงคะเดี๋ยวมามีอุ้มลงไปไม่ให้ป๊าป๊าอุ้ม
นี่ติดพ่อแล้ว
ติดพ่อเข้าทางแล้วค่ะเข้าทางเข้าทางเขา <chuckles>
เออ เข้าทางเขา <laughs> เออเออเออ
โอ้ยดูสิ
เพราะว่าพี่กรณ์จะชอบเล่นกับลูกด้วยอะค่ะเป็นแบบเป็น
เออ
ดีจังเลย
ผู้ชายแล้วเล่นแบบแมนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมเด็กผู้ชายผู้ชาย
ดูแบบ มีความสุขอะพี่บีอยากมีสักกี่คนคะ
ใช่ไหม
จริงๆอยากมี4คนค่ะ
อื
จริงๆอยากมี4คนแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอายุเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลามันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเหลือ2หรือไม่ก็3เดี๋ยวเราจะดูอนาคตกันอีกทีหนึ่ง
ม อือหือ นี่แหละชีวิตที่มีความสุขชีวิตรักที่มีความสุขที่
<chuckles>
อืม
สมบูรณ์แบบ
โอ้ขอบคุณค่ะ
จะเรียกว่าสมบูรณ์แบบเอาเรียกอย่างนี้ได้ไหมครับบี
ขอให้สมบูรณ์ตลอด <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอให้สมบูรณ์ตลอดก็เชื่อว่าคงจะใช่ ตรงไหมตามที่เพื่อนพูดบอกถ้าพลาดคนนี้
อืม
หาใหม่ไม่ได้อีกแล้วที่จะเป็นแบบนี้
<chuckles>
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ